สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในหมู่พวกเขาเทพเจ้าแห่งความโกรธอยู่ใกล้กับชัยชนะเมื่อต่อสู้กับพยัคฆ์ขาวโรกัน อีกสองคนคือเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้าน ได้ทันกับเทพเจ้าแห่งอารมณ์ ระยะห่างของพวกเขาไม่ห่างไกลจากเทพเจ้าแห่งอารมณ์ ใบหน้าของการต่อสู้หันกลับมาอย่างสมบูรณ์ ความเหลื่อมล้ำระหว่างทั้งสองฝ่ายได้รับการปรับระดับเช่นกัน โอกาสมีโอกาสไหม เทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง พูดกับตัวเองว่าใช่ มีแน่นอน ถังซาน อย่าคิดว่าเจ้าจะชนะ เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างคำรามด้วยความโกรธ คาถาแห่งการทำลายล้างในมือของเขา ได้ฟาดออกไปอย่างกระทันหัน เสี่ยงชีวิตอย่างดุเดือดกับดาบเทพอสุรา เนื่องจากการใช้พลังเทพมากเกินไป จากการฟาดดาบเทพอสุราถังซาน จึงไม่สามารถรับมือกับการโจมตีนี้ได้ ร่างกายของเขากระเด็นไปข้างหลังในระยะที่เหมาะสมจากเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง เทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง ถือคาถาแห่งการทำลายล้างขึ้นสูง ในชั่วพริบตา เขาได้ปลดปล่อยความกลัวและความโกรธทั้งหมดลง ดวงตาสีแดงเลือดของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม ลูกบอลแสงแห่งการทำลายล้างจำนวนมหาศาล ได้ขังร่างกายของเขาไว้ข้างใน ใบหน้าของถังซานก็เคร่งขรึม หากเทพอสุรามีเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังที่เรียกว่า ดาบเลือดเทพอสุรา เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างก็มีเคล็ดวิชาอันทรงพลังของตัวเอง ที่เรียกว่าการทำลายโลกและสวรรค์ด้วย นั่นคือสิ่งที่เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างกำลังแสดงอยู่ในขณะนี้ เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างยังคงเป็นพระเจ้าสูงสุดในท้ายที่สุด แม้ว่าสถานการณ์การต่อสู้จะพลิกกลับ แต่เขาก็ยังสามารถตัดสินได้อย่างแม่นยำ ลูกน้องทั้งห้าของเขาซึ่งเป็นเทพเจ้าชั้นหนึ่ง ถูกจับโดยคู่ต่อสู้ เขายังมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้ การหลอมรวมจิตวิญญาณพระเจ้าของเทพเจ้าแห่งอารมณ์ และเทพธิดาแห่งผีเสื้อกำลังจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า เทพเจ้าแห่งอารมณ์ได้ใช้พลังไปค่อนข้างมากหลังจากผ่านการต่อสู้แบบต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเทพเจ้าแห่งการทำอาหารและเทพธิดาเก้าสีที่จะฟื้นพลังแห่งเทพเจ้าของพวกเขาเช่นกัน ชัยชนะได้เอ็นเอียงไปทางเทพเจ้าแห่งความโกรธที่อยู่ด้านข้างที่ซึ่งพยัคฆ์ขาวโรกันกำลังต่อสู้ตราบใดที่เทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านสามารถจับคู่รักของเทพเจ้าแห่งอารมณ์และคู่รักของเทพเจ้าแห่งการทำอาหารสิ่งต่างๆจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นพวกเขาจะต่อต้านเทพสมุทรเทพเจ้าแห่งความเสียหายและก็ต่อต้านเทพฟีนิกซ์แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะได้แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถยืดเวลาการต่อสู้ได้ดังนั้นชัยชนะของการต่อสู้ครั้งนี้จึงขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันระหว่างเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างและถังซานเท่านั้นถ้าถังซานไม่ใช้ดาบเลือดแห่งอสุราสองครั้งในการต่อสู้เขาจะมีโอกาสชนะในขณะนี้พลังเทพของเขาถูกใช้ไปมากเกินไป ตราบใดที่เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างสามารถเอาชนะถังซานได้ สถานการณ์ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกครั้งในไม่ช้านี่คือการโจมตีของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเขาไม่ต้องการที่จะคิดเกี่ยวกับเหตุผลของการกระทำในการทรยศของเทพเจ้าแห่งความเสียหาย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้คือการได้รับชัยชนะครั้งนี้ดังนั้นเขาจึงโจมตีด้วยพลังที่ทรงพลังที่สุดซึ่งก็คือการทำลายล้างของโลกและสวรรค์ไปยังถังซาน ท้องฟ้ากลายเป็นสีม่วงและโลกก็มืดมิดในเวลาเพียงชั่วครู่รัศมีแห่งการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวได้เปลี่ยนอาณาจักรพระเจ้าทั้งหมดให้กลายเป็นป่าที่มีสายฟ้าและฟ้าร้องสีม่วงนับไม่ถ้วน ป่าสายฟ้าและฟ้าร้องดูเหมือนจะไม่มีการโจมตีใดๆแต่ทว่าไม่มีเหตุผลใดๆมีความคิดที่สิ้นหวังและรัศมีแห่งการทำลายล้างปรากฏขึ้นในหัวใจของพระเจ้าทุกคน รัศมีในการทำลายล้างที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขาถูกแยกจากป่าที่มีสายฟ้าแลบออกเป็นเกลียวและจากนั้นมุ่งหน้าไปยังทิศทางของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างและหลอมรวมเข้ากับเขานั่นคือการทำลายโลกและสวรรค์ซึ่งเป็นพลังพื้นฐานของเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง เขาไม่สามารถรอได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงต้องเอาชนะถังซานทันทีในเวลานี้เทพเจ้าแห่งความหึงหวงและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านได้มาถึงเบื้องหน้าเทพเจ้าแห่งอารมณ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสิ่งนั้น เทพเจ้าแห่งอารมณ์กำลังยืนอยู่เคียงข้างเทพเจ้าแห่งการทำอาหารไม่มีร่องรอยของความกลัวใดๆบนใบหน้าซึ่งทำให้เขาดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาและพลังแห่งพระเจ้าของเขาไม่ได้ถูกเผาผลาญไปมากนัก เทพธิดาเก้าสีบินขึ้นไปบนท้องฟ้าข้างหลังพวกเขาจากนั้นเธอก็เปลี่ยนเป็นหอแก้วเก้าสมบัติเป็นครั้งที่สอง แต่ทว่าเธอไม่ได้ตกลงไปในฝ่ามือของเทพเจ้าแห่งการทำอาหารในครั้งนี้แต่ร่อนไปทางถังซานซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งคร่ำครวญอย่างเย็นชาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งมือขวาชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าลำแสงสีน้ำเงินปรากฏขึ้นและมุ่งไปที่หอแก้วเก้าสมบัติเพื่อสกัดกั้นการบินถึงกระนั้นเทพเจ้าแห่งอารมณ์ก็ได้ลงมือก่อนการหลอมรวมจิตวิญญาณพระเจ้าของเขากับเทพธิดาผีเสื้อยังไม่หมดเวลายิ่งกว่านั้นพลังเทพเจ้าของเขาได้เพิ่มขึ้นอย่างมากในทันใดในเวลาอันสั้นเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านอดไม่ได้ที่จะสะดุ้งเพราะพวกเขาเพิ่งค้นพบคลื่นพลังแห่งพระเจ้าที่ถูกยิงออกมาจากเทพเจ้าแห่งอารมณ์ซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าคลื่นลูกที่แล้วซึ่งถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อกดขี่เทพเจ้าแห่งบาปทั้งสี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรพลังของพระเจ้าของเขาจะไม่มีที่สิ้นสุดได้อย่างไร นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแท้จริง เทพเจ้าแห่งอารมณ์ได้ใช้การกระทำของเขาเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าพลังของเขาไม่มีที่สิ้นสุดตลอดไป มือขวาของเขาชี้ไปข้างหน้าแสงสีฟ้าส่องประกายออกมาราวกับสายฟ้าขัดขวางเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งจากการปลดปล่อยรัศมีพระเจ้าของเขาไม่เพียงเท่านั้นพลังงานในร่างกายของเทพเจ้าแห่งอารมณ์กลับมีพลังในทันใด พลังงานเยือกแข็งปิดกั้นเทพเจ้าบาปทั้งสองไว้ข้างในอย่างสมบูรณ์ ทักษะศูนย์สมบูรณ์นี่คือทักษะการควบคุมวิญญาณที่อุณหภูมิต่ำมาก เทพเจ้าแห่งการทำอาหารก็เคลื่อนไหวในครั้งนี้เช่นกันแสงสีแดงเลือดพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นก็หลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ดาบเลือดแห่งอสุรางั้นเหรอเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านแทบจะตะโกนออกมาพร้อมกัน เสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว มันคือดาบเลือดแห่งอสุราหากปราศจากการปกป้องจากเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างพวกเขาจะป้องกันการโจมตีส่วนตัวที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรพระเจ้าได้อย่างไร ปฏิกิริยาแรกที่เทพเจ้าแห่งบาปทั้งสองนี้สามารถทำได้ในช่วงเวลาวิกฤตนี้คือการรวมพลังของพวกเขาเข้าด้วยกันแต่ละคนได้ปลดปล่อยพลังแห่งเทพของตนออกมาจนถึงจุดสูงสุด ดาบเลือดแห่งอสุราเทพเจ้าแห่งการทำอาหารสามารถเปิดดาบเลือดแห่งอสุราอีกครั้งได้อย่างไร สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในระยะไกล รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเทพธิดาแห่งชีวิตเมื่อเธอเห็นฉากนี้ใบหน้าของเธอสั่นเล็กน้อยเธอส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ล้อเล่นนิดหน่อยหน้าเสียงหัวเราะชั่วร้ายจากเทพเจ้าแห่งการทำอาหารปรากฏขึ้น ไฟสีแดงกระพริบครู่หนึ่งแล้วกลับมาเป็นปกติ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถแสดงดาบเลือดแห่งอสุราอีกครั้งได้ เขาเป็นแค่พระเจ้าชั้นสอง แม้ว่าเขาจะมีทักษะเฉพาะในการจำลองดาบเลือดแห่งอสุราเพื่อต่อสู้ เขาก็ไม่ค่อยมีพลังแห่งพระเจ้าที่จะสนับสนุนมันมากนัก แม้ว่าเขาจะได้รับการขยายผลจากเทพธิดาเก้าสี แต่เขาก็ยังไม่สามารถครอบคลุมปริมาณพลังแห่งเทพที่ใช้ไปได้ แต่ทว่าด้วยความช่วยเหลือจากเทพเจ้าแห่งอารมณ์ ผ่านทักษะการเลียนแบบของเทพเจ้าแห่งอารมณ์ พลังงานของดาบเลือดแห่งอสุราของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก ซึ่งทำให้เทพเจ้าแห่งบาปทั้งสองคนหวาดกลัว ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ หอแก้วเก้าสมบัติได้บินไปยังถังซาน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นั่น หอแก้วมีเก้าชั้น ชั้นเก้าคือพระเจ้าคุ้มครอง เสียงที่น่าลื่นลมของเทพเจ้าเก้าสีนิ่งหลงหลงก้องอยู่ในอากาศ เธอกลายเป็นชั้นสูงสุดของหอแก้วเก้าสมบัติจากนั้น แสงสีทองเข้มก็ถูกยิงออกมา ราวกับกระแสไฟฟ้าที่พุ่งออกมาอย่างไม่แน่นอน เมื่อแสงสีทองนี้ถูกยิงออกไป หอแก้วเก้าสมบัติก็เปลี่ยนเป็นสีทองสดใส มีท่วงทำนองสวรรค์มากมาย ออกมาจากบริเวณเชิงหอแก้ว ถึงแม้ว่าอากาศจะเต็มไปด้วยสายฟ้าแห่งการทำลายล้าง แล้วมันก็มีแสงสว่างจ้ามากขึ้น ต่อหน้าเสียงสะท้อนนั้น แสงสีทองส่องลงมาบนร่างของถังซาน และเปลี่ยนรัศมีสีแดงของเทพอสุราเป็นสีทอง ในเวลาต่อมา ร่างกายของถังซานถูกกลืนโดยการทำลายล้าง อันน่าสะพรึงกลัวของโลกและสวรรค์จากเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง การทำลายล้างของสวรรค์และโลก เป็นลูกบอลสายฟ้าสีดำขนาดยักษ์ ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยสีม่วงอย่างสมบูรณ์ เราสามารถสัมผัสได้ถึงพายุการทำลายล้าง ที่ซ่อนอยู่ภายในลูกบอลนั้น รัศมีการทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว มาถึงจุดสูงสุดแล้ว เมื่อเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง ปล่อยพายุแห่งการทำลายล้าง ดวงตาของเขาดูหม่นหมองและมืดมนยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้มันถูกเสริมด้วยลุคที่เข้มขึ้น หอแก้วเก้าสมบัติเปลี่ยนแปลงไปในขณะนั้น มันกลายเป็นเรื่องแปลกจริงๆ แสงสีทองบนล่างของหอแก้วเริ่มหรี่ลง เมื่อเดินจากชั้นบนสุดไปยังชั้นล่างสุดทีละชั้น ก็มืดมนขึ้นเรื่อยๆ พลังงานของหอแก้วเก้าสมบัติค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แต่ทว่าการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุด เทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่ง และเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านโกรธจัด เมื่อรู้ว่าพวกเขาถูกหลอก พลังเทพของพวกเขาได้รับการปลดปล่อยเป็นครั้งที่สอง พวกเขาไม่ต้องการแม้แต่จะจัดการกับเทพเจ้าแห่งอารมณ์ในขณะนี้ พวกเขาเพียงต้องการฆ่าเทพเจ้าแห่งการทำอาหาร กับผู้ปรารถนาด้านข้าง ที่เป็นคนขี้ขลาดในทันที เจ้าบ้าคนนี้น่าเกลียดเกินไป เขาทำให้พวกเขาเสียเวลาอย่างมากในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เทพเจ้าแห่งการทำอาหารหัวเราะออกมาดังๆ เขาหันกลับมาแล้วซ่อนอยู่หลังเทพเจ้าแห่งอารมณ์ ดวงตาของเทพเจ้าแห่งอารมณ์เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่อธิบายไม่ได้ ในขณะเดียวกัน เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้น นิ้วชี้และนิ้วกลางของเขาถือกิจเล็กๆที่ดูซับซ้อนมาก กิจขนาดเล็กนี้ปล่อยสีน้ำเงินเข้มมีหัวปีศาจที่มีชีวิตชีวาสลักอยู่บนด้ามซึ่งดูค่อนข้างประหลาด เมื่อเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านพบว่ากิจเล่มนี้มีอยู่จริงจิตวิญญาณของพระเจ้าของพวกเขาก็สั่นสะท้านพวกเขาตัวสั่นเพราะกิจนั้น ความสั่นสะเทือนนั้นมาจากความรู้สึกภายในของพวกเขามันเริ่มต้นมาจากสัญชาตญาณแห่งชีวิตของพวกเขานี่ยังหมายความว่ากิจตัวเล็กสามารถทำร้ายชีวิตของพวกเขาได้อย่างแท้จริงมันสามารถพรากชีวิตของพวกเขาไปได้ พวกเขาเป็นพระเจ้าไม่ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากับเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างจะใกล้ชิดกันแค่ไหนชีวิตของพวกเขาก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขารังแห่งเทพซึ่งเดิมเตรียมที่จะโจมตีเทพเจ้าแห่งการทำอาหารถูกนำกลับคืนมาพวกเขาทั้งหมดมองไปที่เทพเจ้าแห่งอารมณ์อย่างเคร่งขรึม ทักษะพระเจ้าอันยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้แสดงการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดผลลัพธ์จะถูกเปิดเผยทันทีหากมีการเคลื่อนไหวใดๆกิจเล็กๆในมือของเทพเจ้าแห่งอารมณ์เห็นได้ชัดว่าสามารถฟาดออกมาได้ตลอดเวลาแต่ทว่า เขายังคงนิ่งเฉยและไม่มีการกระทำใดๆพลังแห่งพระเจ้าบนร่างกายของเขาเบ่งบานอย่างต่อเนื่อง รัศมีสีทองสีม่วงจากร่างกายของเขาเล็ดลอดออกมาเป็นชั้นของเมฆควันไหลเข้าสู่กิจเล็กๆนั้นไม่หยุดหย่อนรัศมีแปดวงแหวนที่อยู่ด้านหลังศีรษะของเขาก็สลายไปจากนั้นล้อมรวมตัวเองเข้ากับกิจขนาดเล็กในมือของเขาเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านชัดเจนว่าพวกเขาควรหยุดเขาก่อนที่เขาจะเปิดตัวกิจนี้มิฉะนั้นเมื่อเขารวบรวมกำลังได้แล้วกิจขนาดเล็กนี้จะเขย่าท้องฟ้าและดินด้วยพลังของมัน แม้ว่าพวกเขาจะคิดแบบนี้แต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะใครก็ตามที่โจมตีเทพเจ้าแห่งอารมณ์ผู้นั้นย่อมเสี่ยงชีวิตของตนเองเพื่อที่จะสามารถต้านทานพลังของกิจนี้อย่างแน่นอน ใครที่จะกล้าดูเหมือนว่าเทพเจ้าแห่งอารมณ์จะทราบเรื่องนี้แล้วกิจในมือของเขายังคงไม่เคลื่อนไหวใดๆรัศมีที่อยู่ด้านหลังศีรษะของเขากำลังละลายอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่แตกต่างกันทั้งเจ็ดส่งผ่านไปยังกิจขนาดเล็กอย่างต่อเนื่องและเปล่งประกายรัศมีของมัน ความสามารถนั้นคืออะไรเทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านเข้าใจแล้วว่าทำไมเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างจึงกล่าวว่าเทพเจ้าแห่งอารมณ์สามารถเป็นพระเจ้าสูงสุดได้ในอนาคต เจ้าไม่สงสัยหรือว่าทำไมเขาถึงมีพลังเทพเจ้ามากมายเช่นนี้เทพเจ้าแห่งการทำอาหารโผล่หัวออกมาจากไหล่ของเทพเจ้าแห่งอารมณ์แล้วพูด เทพเจ้าแห่งความเย่อหยิ่งและเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านต่างก็แข็งทื่อแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ถามถึงแม้จะสงสัยอยู่ในใจ เทพเจ้าแห่งการทำอาหาร หัวเราะคิกคักพูดขึ้นว่าก็ได้ ให้ข้าแสดงให้ดูดูสินี่อะไร ขณะพูดเขาก็หมุนข้อมือ ไส้กรอกแปลกๆปรากฏขึ้นในมือของเขา ไส้กรอกนี้มีสีแดงอ่อน นอกจากนี้ยังมีชั้นไขมันบางๆ บนพื้นผิว ซึ่งทำให้ผู้คนน้ำลายสอ เจ้ารู้เกี่ยวกับฉายาของข้าตอนที่ข้ายังอยู่ในทวีปโต้หลัวหรือไม่ ฉายาข้าคือลุงไส้กรอกผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งหมายถึงการมีชีวิตอยู่ด้วยไส้กรอก นี่เรียกว่าไส้กรอกการฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่ เมื่อเจ้าได้กินไส้กรอกนี้ พลังแห่งพระเจ้าของเจ้าจะได้รับการฟื้นฟูแน่นอนว่า นี่คือไส้กรอกที่สำคัญที่สุดประเภทหนึ่งของข้า เมื่อกินเข้าไปความสามารถของพวกเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้น เช่น เมื่อเขากินไส้กรอกของข้าไป พลังแห่งพระเจ้าของเขาจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่านั้น คือพลังค่อยๆขยายออกมาเป็นเลิศ และแน่นอนข้าไม่ได้บอกเจ้าเกี่ยวกับมัน ตอนที่เขากินมัน อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือไส้กรอกเขียวเข้ม ที่ไม่จำกัดความสามารถ สามารถดึงเอาศักยภาพออกมาเต็มที่ และไส้กรอกแมลงวันทอง สามารถเพิ่มพลังโจมตีของเขาได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น พี่ชาย ข้าจะไม่เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ขณะพูด เขาก็แสยะยิ้มชั่วร้ายออกมา ใช่แล้วเทพเจ้าแห่งการทำอาหาร ไม่ได้โจมตีตัวเขาเองไม่มีแรงดึงดูดใดๆ และเทพธิดาเก้าสีก็เช่นกันแต่ทว่า เขายังคงมีการขยายพลังเล็กน้อย เช่นเทพธิดาเก้าสีดังนั้น ความสามารถของเขาจึงถูกขยายไปสู่ระดับที่ยอดเยี่ยม การขยายพลังของเทพธิดาเก้าสีนั้น ดูเรียบง่ายจากภายนอก แต่ความสามารถของมันยิ่งใหญ่มาก อันที่จริง การขยายพลังของเทพเจ้าแห่งการทำอาหาร ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเธอไม่ต้องพูดถึง ทิศทางการขยายพลังของเขานั้น หลากหลายมาก เมื่อเทพเจ้าแห่งการทำอาหารอยู่ในทวีปโต้หลัว เขาถูกเรียกว่าพรหมยุทธเทพเจ้าแห่งอาหาร ความสามารถของเขาคือการทำไส้กรอกหลังจากนั้น เขายังได้รับเกียรติให้เป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้อาหาร อันดับหนึ่งของทวีปโต้หลัว ซึ่งมีความสามารถเหนือจินตนาการ มีโอกาสต่อสู้ไม่มากนักในอาณาจักรพระเจ้านอกจากนี้ เขาและเทพธิดาเก้าสี ไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้มากนัก ดังนั้นพระเจ้าจำนวนมากจึงไม่สนใจพวกเขา หลังจากที่พวกเขาเข้าร่วมอาณาจักรพระเจ้า แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเทพเจ้าชั้นสอง แต่พวกเขาจะเข้าร่วมอาณาจักรพระเจ้าจากโลกมนุษย์โดยไม่มีความสามารถพิเศษได้อย่างไร หลังจากที่เทพธิดาเก้าสีหยุดการขยายพลังอันที่จริง เทพเจ้าแห่งการทำอาหารก็กลายเป็นส่วนสำคัญของทีม ไม่นานมานี้ เทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง และเทพเจ้าแห่งบาปเห็นถังซานและพันธมิตรของเขาเคี้ยวอะไรบางอย่าง สิ่งที่พวกเขากำลังกินคือไส้กรอกหลายประเภท ที่เทพเจ้าแห่งการทำอาหารทำขึ้น ไส้กรอกเหล่านี้มีหน้าที่ต่างกันตัวอย่างเช่นเทพเจ้าแห่งการทำอาหารได้สร้างไส้กรอกที่สามารถทำให้เขามีพลังโจมตีได้ชั่วคราวนั่นคือไส้กรอกขนาดใหญ่ไส้กรอกภาพกระจกนี้มีประสิทธิภาพจริงๆมันสามารถช่วยให้เขาฟื้นเคล็ดวิชาพระเจ้าของเขา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถังซานจึงเปิดตัวดาบเลือดแห่งอสูราทันทีที่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเขาจะยังเปิดการโจมตีได้อย่างไรเมื่อรู้ว่าพลังเทพของเขาถูกใช้มากเกินไป ยกเว้นความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความคิดเห็นทั่วไป ส่วนใหญ่มาจากพลังฟื้นฟูของเทพเจ้าแห่งการทำอาหารดังนั้นเขาจึงโจมตีด้วยดาบเลือดอสูราอย่างมั่นใจสองครั้งติดต่อกัน แน่นอนนั่นเป็นเพียงหนึ่งในพลังมากมายจากเทพเจ้าแห่งการทำอาหารเขายังมีแมลงวันทองไส้กรอกสีชมพูกระตุ้นและไส้กรอกเพศมากกว่าครึ่งซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าไส้กรอกเขียวเข้มเกินขีดจำกัดที่เขาเพิ่งแสดงพวกเขายังทำให้เขาเสียพลังจำนวนมหาศาลแต่ทว่าผู้ชายคนนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการต่อสู้เลยหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวใดๆและเพียงแค่ต้องกลับไปทำไส้กรอกหลังเวที พลังของเขาและพลังของเทพธิดาเก้าสีสนับสนุนซึ่งกันและกันทั้งสองสามีภรรยาได้ขยายอำนาจของกันและกันดังนั้นความเร็วในการสร้างไส้กรอกของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ